ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมากราบสักการะองค์พระธาตุท่าอุเทนซึ่งเป็นพระธาตุที่มีลักษณะคล้ายพระธาตุพนมตั้งเด่นเห็นตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำโขงบริเวณอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนั่นเองครับ พระธาตุท่าอุเทนนี้นะครับนำทีมสร้างขึ้นโดยพระอาจารย์ศรีทัศน์ญาณสัมปันโนโดยใช้เวลาในการสร้างถึงหกปีซึ่งแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้เพื่อบรรจุองค์พระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระอาจารย์ศรีทัศน์ญาณสัมปันโนได้อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้งประเทศพม่าเมื่อครั้งที่ท่านธุดงค์ไปที่นั่นนะครับดังนั้นองค์พระธาตุท่าอุเทนจึงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ควรค่าแก่การมากราบสักการะเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
หลวงปู่ล่าท่านเคยบอกเสมอว่าให้ถามตัวเองตอบตัวเองให้ชัดมาบวชเข้ามาเพื่ออะไรถ้าตอบตัวเองชัดอยู่เสมอแล้วศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจะค่อยขัดเกลาเราไปเรื่อยๆและจะทำให้เราอยู่ในเพศสมณะได้ไปเรื่อยๆ
ในวันนี้นะครับเราก็มีภารกิจการเจาะน้ำบาดาลกันอยู่ที่ที่พักสงฆ์ชโลทรสุวรรณอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนั่นเองครับ
เราให้ทานถ้าเรามองกันว่าเราได้ให้ก็คือการจาคะการสละแต่สละเนี่ยถ้าความหมายลึกเข้าไปอีกนั่นก็คือเพื่ออะไร ก็เพื่อลด ความตนีทีเหนียวของเราเพราะเราคิดว่าแต่ว่าเราได้แต่เราให้ไป คนให้ก็มีหลายอย่างมันอยู่ที่เจตนาเจตนาคืออะไรเจตนาก็คือจิตเออเราอยากจะให้เขาเพื่อ หนึ่งให้เขามีสถานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสองเราให้ด้วยเมตตาสามเพื่อหวังมรรคผลนิพพานถามว่าเป็นกิเลสไหมเป็นกิเลสอยู่แต่ว่าเป็นมรรคมันก็ถูกดีกว่าให้ไปเพื่ออะไรหนึ่งให้เพื่อเอาหน้าจะให้ถ้าไม่ได้ลงชื่อไม่ได้ประกาศรายชื่อไม่ให้หรือบางคนไปทำบุญแล้วพระท่านไม่ให้พรใส่บาตรแล้วพระท่านไม่ให้พรไม่อยากใส่ตัวเองทำบุญยังไม่รู้ว่าตัวเองได้บุญตัวเองให้ทานยังไม่รู้ว่าตัวเองให้ทานนั่นคือการให้ทานคืออะไรคือเพื่อสละขัดเกลากิเลสของเราเพื่อหวังมรรคผลนิพพานถ้าทานเพื่อความเข้าใจอย่างนี้แล้วทานนั้นจะกลายเป็นบุญบุญจะนำความสุขมาให้เราทั้งโลกนี้และโลกหน้าถ้าเราได้เข้าใจแจ่มแจ้งมากกว่านั้นเกิดเป็นกุศลกุศลคือกุศลอุบายที่เราจะเลือกในการให้ทานเลือกในการทำบุญก็เกิดเป็นกุศลต้องเอาไปพิจารณาดู ขุดน้ำบ่อก่อศาลา ย่อขาผู้เฒ่าปลูกต้นไม้เอาห่มเอาเงาได้บุญเด้อลูกเด้อได้บุญเด้อหลานเด้อนี่เป็นคำโบราณที่พูดมาสำหรับคนอีสานนะว่าการปลูกป่าการให้น้ำการสร้างสะพานการสร้างศาลานะได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนครูบาเห็นว่าส่วนนี้นะถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบกับเทวดานะนี่เราจะได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนขออนุโมทนา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง สารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง สารนังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง สารนังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง สารนังคัจฉามิ